สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Black Desert Online กับแพทกิจกรรมประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีที่มากที่มากๆเลยนะคะ ลิ้นพันกัน โอเคค่ะ เข้าเรื่องของเราวันนี้กิจกรรมนะคะ มีมาเล็กน้อยแต่ว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะอ่ะกิจกรรมแรกนะคะก็คือเอ่อกิจกรรมที่หนึ่งเผยโฉมหน้าโนวาของท่านออกมา กิจกรรมที่สองวันหยุดออนไลน์ปี สองห้าหกสาม วงเล็บ featuring หมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่อง กิจกรรมที่สามยินดีที่ได้รู้จักนักผจญภัยหน้าใหม่และที่กลับมา กิจกรรมที่สี่เตรียมพร้อมเปิดเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นฤดูหนาวนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะคะ แต่ของแย้มๆนิดนึงว่ากิจกรรมที่สองเนี่ยมันจะมีเพิ่มหมู่บ้านเกล็ดหิมะเข้ามานะคะ ซึ่งจะมี quest รายวันให้เรานะคะ ซึ่งอันนี้แม่บ้านก็ไปทำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันได้นะว่าทำยังไงอะไรบ้างนะคะ โอเค ไปดูรายละเอียดแต่ละกิจกรรมกันดีกว่า ไปเลยฟิว กิจกรรมเผยโฉมหน้าโนวาของท่านออกมานะคะ ก็กิจกรรมนี้ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม ก็แค่สร้างตัวละครโนวานะคะ แล้วเราก็เอาไปแชร์ลง Facebook หรือ Instagram นะคะ จะต้องปรับเป็นสาธารณะด้วยนะคะ ถึงจะถูกยอมรับว่าร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เมื่อแชร์แล้วนะคะ ให้ติด แฮชแท็ก ต่อไปนี้นะ แฮชแท็ก Black Desert แล้วก็ แฮชแท็ก ตัวละครใหม่ แล้วก็ แฮชแท็ก Nova นะคะ เมื่อเราเพิ่ม แฮชแท็ก ทั้งสามอันนี้แล้วนะคะ ให้เรานำรูป เอ่อ นำลิงก์นะคะ มา เรียกว่าอะไร มาโพสในเว็บบอร์ดเพิ่มด้วยนะคะ ซึ่งในเว็บบอร์ดที่เราจะต้องโพสเนี่ย ก็คือเข้าที่เว็บไซต์ทางการ ตรงเว็บบอร์ด แล้วก็ screenshot slash video นะคะ เงื่อนไขในการโพสก็คือให้ใส่ข้างหน้าว่า Nova นะคะ วงเล็บ Nova แบบนี้นะคะ แล้วก็แนบลิงก์ที่เราแชร์ลง Facebook หรือ Instagram ด้วยนะคะ แล้วทุกคนที่ทำตามนี้นะคะ ตามที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะได้รับหาสีของเมิร์ฟเจ็ดวันหนึ่งอันนะคะ แล้วก็พรองของคามาซีเจ็ดวันหนึ่งอันนะคะ ส่วนที่รางวัลสองอย่างนี้จะมอบให้วันที่ หก มกราคม สองห้าหกสี่ หลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะคะ โอเค กิจกรรมวันหยุดออนไลน์ปี สองห้าหกสาม นะคะ featuring หมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่อง ก็จะมีเป็น quest รายวันนะคะ เดี๋ยวดูระยะเวลากิจกรรมกันก่อนเนาะ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ต้นไม้ที่คืนพลังให้กับหมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่องนะคะ บอกว่าถ้าเราเป็นนักผจญภัยที่เบื่อ แล้วก็ลองไปพักผ่อนจิตใจดูใต้ต้นไม้ดูนะคะ ก็หากไปอยู่แถวนั้นจะได้ฟื้นฟูกำลังบวกหนึ่งต่อเนื่องสิบวินาทีนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่สอง นึกว่าจะเป็นก้อนน้ำแข็งซะอีกที่แท้เป็นผู้ดำน้ำหรอ สิบหก ธันวาคมถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ อ่ะ แต่ละกิจกรรมหมดเวลาไม่เท่ากันนะ ต้องดูดีๆนะคะ อันนี้ให้เราไปที่เกร็ดหิมะ เอ้ยใช่ขอโทษให้ไปที่หมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่องนี่นะคะ มันจะมีหิมะตกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไปถ่ายรูปกัน <laughs> แล้วก็เราจะต้องเลเวลตัวละครอะเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะคะ ถึงจะไปรับ quest หมู่บ้านสายลมหนาวเหน็บได้นะคะ ก็เออรับได้จากผู้ดำนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วให้ไปหา เอ็น พี ซี ลูต้าที่จะช่วยแกะสลักค้อนน้ำแข็งที่น่าสงสัยให้ประติมากรรมนะคะ เดี๋ยวนะ เออเขาบอกว่าต้องรับจากผู้ดำแต่กิจ quest เนี้ยแม่บ้านรับกับ เอ็น พี ซี เลยก็รับได้นะคะ เอ๊ะงง เป็นไร แต่ยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปแม่บ้านละกัน ถ้าทำตามแล้วไม่ได้อะไรค่อยว่ากันอีกทีเนาะ อ่ะ ก็คือพอรับ quest อันนี้มานะคะ เราก็เขาก็จะให้ไปแบบ ไปหา เอ็น พี ซี อีกตัวนึง แต่เราก็เอาของเอาเครื่องมือขัดเกลาของเฮลลามา แล้วเราก็มาแกะสลักหิมะนะคะ แล้วเราก็แกะสลักกันไปทุกวันนะคะ เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมอันนี้อีกนะคะ กำเนิดชิ้นส่วนอันงดงามของลูต้านะทางวันถึงเมล็ดเกล็ดหิมะนะคะ เมื่อเราเอาเมล็ดเกล็ดหิมะอันนี้ไปปลูกนะคะ จะได้รับรางวัลเป็น เอ่อ เอ่อ เอาไปปลูกแล้วเราจะได้หินครอน ยี่สิบ อันมานะจ๊ะ แล้วทุกๆครั้งเนี่ยที่เราขัดเกลาหิมะไอ อะไรก้อนน้ำแข็งอะมันจะค่อยๆกลายรูปกลายร่างไม่ใช่กลายรูปกลายร่างเป็นผู้ดำนะคะ เคยนี้แม่บ้านไม่ใจว่าไม่แน่ใจว่าเจอหรือยังเนี่ย อ่ะ โอเค ต่อไปกิจกรรมที่สามนะคะ อันนี้เป็น quest รายวันนะคะ ก็จะหมดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะ เอ่อ โดยที่ทำ quest รายวันต่างๆ แล้วเนี่ยจะได้รับเสบียงแครอทฉุกเฉินมาก ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า quest ด้วยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อเราได้รับเสบียงแครอทฉุกเฉินมาเอาไปทำอะไรนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือสามารถ นำแครอทฉุกเฉิน ยี่สิบ อันนะคะ ไปแลกเป็นราชาผู้ดำเป็นของตกแต่งบ้านอันนี้ได้นะคะ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้หรือคุณ เอ่อ อยากได้อย่างอื่นด้วยก็คือนี่เอาไปแลกอย่างอื่นได้นะคะ ก็คือมี ห้า เอ่อ แครอทฉุกเฉิน ห้า อันแรก คำแนะนำแห่งโชคชะตาหรืออมตะหรือความทรงจำได้นะคะ แล้วก็ สิบ อันนะคะ แลกคำแนะนำของบาร์สุ่ม ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะคะ แล้วก็สะสม ยี่สิบ อันก็จะแลกกล่องระยิบยักษ์ของชาคาทูแบบต่อสู้หรือชีวิตนะคะ โอเค ก็ให้เอาไปแลกกับ เอ่อ เอ็น พี ซี ผู้ดูแลคอกม้าที่หมู่บ้านเวเรียนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้แม่บ้านไปทำมาแล้วนะไอ้ quest รายวันได้แครอทฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะพาไปดูนะคะว่ามันทำยังไงแล้วก็ใช้ของอะไรบ้างนะคะ โอเคสำหรับ quest รายวันนะคะ ใครจะเรียงหรือไม่เรียงตามแม่บ้านก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะ แต่ว่าอ่ะสำหรับ quest อันแรกนี้นะคะ ก็เขาจะให้เราไปตีตุ๊กตาหิมะนะคะ ซึ่งตอนแรกแม่บ้านก็นึกว่าวิ่งไปตีได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆต้องกดเอาหิมะในของที่เขาให้มาด้วยนะคะ แล้วก็เอาไปปานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวอย่าทำตามแม่บ้านแล้วเนี่ย ตีมันตีไม่โดนแล้วทุกคน ก็เลยเอ๊ะสงสัยต้องใช้ของ แล้วก็กดของใจช่องกระเป๋าขึ้นมานะคะ ตัว ไอ แล้วก็เอาหิมะใส่นะคะมันจะมีก้อนหิมะอยู่ แล้วก็ปาเลย สำหรับอันนี้นะคะ จะเจอน้องกระต่ายสองตัวยืนข้างๆกันนะคะ quest จะให้เราส่งผ้าลีนิน ยี่สิบ อันกับเบียร์ ยี่สิบ อันนะคะ สามารถซื้อในตลาดซื้อขายได้เลย ก็น่าจะมีคนขายเยอะอยู่นะคะ เพราะแม่บ้านก็ซื้อมาจากตรงนั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำผ้าลีนินกับเบียร์มาขายนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็น quest รายวันกับ quest ที่ต้องสะสมเอ่อแครอทฉุกเฉิน ยี่สิบ อันเพื่อแลกเป็นภูตดำที่เอาไว้ประดับบ้านนะคะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเราจะทำเอ่อไอตรงที่เอาไปแลก ยี่สิบ อันเป็นของประดับบ้านจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะทุกคน ก็ quest อันที่สามนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่มาคุยกับกล่องของขวัญมันจะมีอยู่สามกล่องแต่บังเอิญแม่บ้านสุ่มอันแรกก็คือได้เลยนะคะ สำหรับ quest นี้นะคะ เขาจะให้เอ่อเกล็ดหิมะมา ซึ่งมันเป็นเหมือนใบบอสนะ ไปตีบอสกบนะคะ ซึ่งก็มีอยู่สามจุด แม่บ้านไม่แน่ใจว่าเปิดตรงไหนได้บ้างนะ แต่ว่าจุดที่แม่บ้านไปก็คือตรงข้างขวานะคะ เพราะตอนแรกวิ่งมาทางซ้ายแล้วงงๆ ก็เลยกลับวิ่งกลับทางขวานะคะ ก็เลยไปจุดขวานะคะ ก็จะเปิดใบบอสให้ตีนะจ๊ะทุกคน สำหรับ quest นี้นะคะ เขาจะให้เราไปรับอุปกรณ์กับ เอ็น พี ซี เอลซ่าหรือเฮลซ่าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อวิ่งขึ้นไปข้างบนนะ แต่ว่าคือแม่บ้านก็ขี่ม้าไปดีกว่านะคะ เพราะว่าจุดมันก็ไกลเหมือนกัน ขึ้นไปรับกับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับมาตรงนี้เพื่อมาขัดหิมะก้อนนี้นะคะ อ่ะแม่บ้านอัดคลิปแล้วคลิปทั้งส่วนที่ไปเจอ เอ็น พี ซี มันหายไปเฉยเลยนะมีแค่ตอนที่วิ่งลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็วิ่งไปตามจุดได้เลยนะคะ เพราะว่าเออหาไม่ยากค่ะ โอเคกิจกรรมยินดีที่ได้รู้จักนักผจญภัยหน้าใหม่และที่กลับมานะคะ สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นแล้วก็เพิ่งกลับมานะคะ มาดูรายละเอียดกันนิดนึงเนาะอ่ากิจกรรมนี้หมด ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะสำหรับนักผจญภัยที่เชื่อมต่อเข้าเกมภายใน สามสิบ วันหลังจากที่สร้างรหัสผ่านที่สองนับตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ สิบหก ธันวาคมก็จะได้รับทองแท่ง หนึ่งพัน ตี หนึ่งก้อนนะคะ หรือว่า หนึ่งร้อย เอ็ม นั่นเอง แล้วก็ได้รับม้า รุ่นที่เจ็ดตัวสีขาวไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ออนไลน์มาทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ แล้วเพิ่งกลับมาออนได้รับทองแท่ง หนึ่งพัน จี สามก้อน หรือว่า สามร้อย เอ็ม นั่นเองนะคะ โอเค กิจกรรมเตรียมพร้อมเปิดเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นฤดูหนาวนะคะ อย่างที่เอ่อรู้ๆกันตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ฤดูหนาวไม่ใช่ เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นจะมาหาวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม พร้อมกับโนวานะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะแม่บ้านขอแนะนำนิดนึง ถ้าใครไม่ติดอะไรหรือยังไม่ได้แบบ ถ้าคุณยังของไม่พร้อมหรือคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ แม่บ้านแนะนำว่าให้สร้างโนวาพร้อมกับเป็นตัวละครซีซั่นไปเลยนะคะ จะได้แบบทำกิจกรรมไปทีเดียว เอาของแจกทีเดียวไปเลยนะ แต่ถ้าคุณแบบอยากจะแยกก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าใครไม่รู้จะยังไงดีก็ถ้าถามแม่บ้านนะ แม่บ้านก็จะสร้างให้มันเป็นตัวซีซั่นไปเลยพร้อมกันทีเดียวนะคะ โอเค อ่ะ เอ่อ กิจกรรมนี้หมด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ก็คือสร้างตัวละครซีซั่นนะคะ สร้างตัวไหนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโนวานะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเอาของรางวัลทั้งหมดให้ครบก็คือสร้างไปเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แบบนั้นก็ให้สร้างแยกเอานะคะ หรือถ้าไม่ได้ส่วนของรางวัลอันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าเติมซีซั่นอะ อืม ของรางวัลแต่ละรอบอะค่อนข้างจะไม่เหมือนกันนะ ก็พอตอนแรกอย่างรอบที่แล้วแม่บ้านก็ไม่กะจะเล่นแต่มันดันมีใบแลกเปลี่ยนอาวุธเข้ามาก็เลยอ่ะก็ต้องเล่นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าถามความคิดเห็นแม่บ้านนะคะ อย่างน้อยสร้างสร้างทิ้งไว้เล่นๆไปเถอะ อย่างน้อยก็อย่างน้อยของรางวัลที่เขาแจกมันก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะคะ คุ้มค่ากับการเสียเวลาน่ะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าหาแม่บ้านก็แนะนำให้เล่นนะซีซั่นน่ะ เพราะอย่างแม่บ้านเองก็จบมาแบบตีบวกของไม่ถึงไหนเลยคือเล่นเอาของอย่างเดียวจริงๆนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ก็คือถ้าใครสร้างตัวละครซีซั่นนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม จะได้รับ คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ต่อสู้ สาม ใบนะคะ คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์ทักษะ สาม ใบ คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทมจาก หกสิบ นาที สาม ใบนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำผลไม้ต่างๆ อย่างละ สิบ อัน ทองแท่ง หนึ่งร้อย จี หนึ่ง อัน หรือว่า หนึ่งร้อย เอ็ม เฟลสแต็ก หกสิบ หนึ่ง ใบนะคะ แล้วก็น้ำหน้าของเอลิออน ห้า ใบ ให้ ห้า ห้า อันนะคะ โอเค เอ่อ หมดแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ถ้าอย่างไรก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ มีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าแม่บ้านเอ่อบอกอันไหนผิดพลาดประการใดไปอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกแย้งหรือว่าพูดคุยกับแม่บ้านได้เลยนะคะ แม่บ้านไม่กัดค่ะ แม่บ้านจะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยแต่ถ้าเห็นตอบหมดอยู่แล้วนะคะ โอเค เอาไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ บ๊ายบาย